สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันตอนรีวิวเมลอนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ ตัดเมลอนสายพันธุ์แสนหวานอีกครั้งนะครับ จากที่เคยลองชิมรอบที่แล้วแล้วนะครับแต่รอบนี้ผมปลูกได้ลูกเล็กนะครับ นี่นะครับ ในหนึ่งถังผมใส่ไป2ต้นเลยนะครับ ก็อาจจะดึงสารอาหารกันนะครับทำให้ลูกเล็ก ถ้ารวมกันเป็นต้นเดียวน่าจะได้1กิโลอัพครับผม2ลูกนี้รวมน่าจะประมาณ 1.3 กิโลนะครับผม อันนี้ผมประมาณนะครับ ก็ ดูใบที่ติดลูกนะครับ ดึงสารอาหารเข้าลูกเรียบร้อยนะครับ ลูกนี้ผมก็จะตัดที่ ประมาณ 41 วันนะครับ จริงๆต้อง 42 แต่พอดีผม จะเอาไปให้คุณแม่ผมชิมนะครับ น้องพีชสวัสดีครับสวัสดีครับยังไง ยิ้มก่อนลูกยิ้มก่อนนี่หล่อจังเลยอ่ะ โอเคครับ ใบผมไว้ประมาณ 30 ใบนะครับ จนถึง สุดยอดของค้างนะครับ องค์ประกอบต่างๆพร้อมผมก็จะตัดเลยนะครับ 1 ลูกนะครับผม 2 ลูกนะครับเห็นไหมมาร์กเป็นสีดำนะครับผสมวันเดียวกันนะครับผม ครับเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเมลอนที่ผมผ่าผมแช่ตู้เย็นไว้ตอนแรกก็เต็มจานนะครับ เปิดตู้เย็นทีก็ชิมทีตอนนี้เหลือแค่3ชิ้นเองนะครับเกือบหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทดสอบดูนะครับว่าเมลอนลูกเล็กเนี่ยจะหวานได้ประมาณกี่บิกนะครับ ผมตั้งไว้ประมาณ13บิกนะครับถ้าต่ำกว่า13บิกก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมดูก่อนนะครับชิ้นนี้เลยนะครับ สายพันธุ์แสนหวานนะครับก็คือ หลังผ่าก็คือ ผมไว้แค่วันเดียวนะครับก็จะลักษณะเนื้อก็ยังจะกรอบอยู่นะครับ หวานอยู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมลองวัดหวานดูนะครับ ชิ้นนี้เลยนะครับตรงกลาง ผมจะ บีบความหวานใส่แล้วก็จะส่องดูนะครับ ได้ประมาณ 14 บิกครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็แสดงว่า เมล่อนลูกเล็กนะครับ ก็ยังหวานอยู่นะครับ โอเค ผมขอจบคลิปด้วยการ จัดการเมล่อนลูกนี้นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกษตรผมก็จะมา ปลูกอะไรหลายๆอย่างให้เพื่อนๆรับชมนะครับ มุมแห่งความสุขมุมเกษตรนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ